ทายซิใครเอ่ย พระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่เคยฮอตมาก จนได้ฉายาไม่ธรรมดา พระเอกไม้เลื้อย เปิดภาพตอนเด็กๆ เหมือนลูกชายมาก
สวัสดีครับชาคริตแย้มนามครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน เชื่อว่าต้องมีชื่อของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม ติดอยู่ในระดับหนุ่มสุดฮอต ขวัญใจของสาวๆทั่วทั้งประเทศเลยจริงๆ จนขนาดว่าชาคริตเคยได้รับฉายาพระเอกไม้เลื้อย ติดท็อป 3 พระเอกเพย์บอย ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าฉายานี้ได้มาจากความคาสโนวา แต่จริงๆแล้ว ชาคริตเคยเล่าไว้ได้ฉายานี้มาเพราะเล่นละครเยอะ แล้วเปลี่ยนนางเอกบ่อยมากแทบไม่เคยเล่นซ้ำกับใครเลย ซึ่งยุคก่อน เวลาที่พระเอกกับนางเอกเล่นละครด้วยกัน ก็มักจะตกเป็นข่าวด้วยกันเสมอ แต่ที่คบเป็นแฟนกันจริงๆ ก็เท่าที่สังคมรู้ ชาคริตแย้มนาม เกิดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2521 เป็นบุตรของคุณละอและคุณสมรักแย้มนาม เริ่มการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนปีเตอร์แพนกรุงเทพมหานคร และย้ายมาเรียนที่เทลอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลจนถึงเกรด 9 จากนั้นเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ 3 ปี จนจบระดับเกรด 12 จึงเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่ ICS Learn ด้านการตลาด ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเรียนทางไปรษณีย์ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนรู้ทางออนไลน์ ชาคริตเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบแฟชั่นในนิตยสารแองเจิลและเธอกับฉัน ผลงานที่ผ่านมามีทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ โดยมีผลงานสร้างชื่อจากซิทคอมเรื่องเป็นต่อ และมีผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องฮีโร่เพชฌฆาตล่าข้ามโลกกับนิโคลัสเคจ ด้านชีวิตส่วนตัว ชาคริตเคยแต่งงานกับวีเจสาว วุ้นเส้นวิริฒิพา ในปีพ.ศ. 2551 และตัดสินใจเซ็นใบหย่าแยกทางกันในปีพ.ศ. 2559 มีมิตรภาพดีๆมอบให้แก่กันเสมอมา ต่อมาในปีพ.ศ. 2560 ชาคริตก็ได้แต่งงานอีกครั้งกับแอนภัทธิราสาวนอกวงการ พร้อมมีน้องโพ ลูกชายสุดที่รักมาเป็นโซ่ของใจ ซึ่งบอกเลยว่าหากเทียบภาพสมัยวัยเด็กของชาคริตและน้องโพ แทบจะนึกว่าเป็นคนคนเดียวกัน ถอดแบบออกมาเป๊ะๆเลย ทั้งนี้ชาคริตได้เปิดสวนเขยจันทร์อาณาจักรผลไม้ 40 กว่าไร่ที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากทางด้านของภรรยา สร้างผลผลิตได้อย่างมากมาย และยังเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ล้นหลามให้กับครอบครัวอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกมุมของชาคริตกับการเป็นชาวสวน ลบภาพจำคำว่าคาสโนวาไม้เลื้อย ที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆจ้า